จะบอกว่าจะตายแล้ว
อย่าดีดนิ้วอย่าโอ้ยมันมีหัวใจเหลือเกิน
เออตำนานพดไม้ตำนานพดไม้ยังไง
ทานอนเหรอ
เออเออ
เมียทานอนเหรอโอ้ยโอ้ย หาจืบมาไหนแล้ว ทันว่ะเฮ้ย เรามาสาย
เขาทุบบ้านใหญ่อยู่เขาทุบบ้านใหญ่อยู่
ตายเหรอ
พี่พายเหรอ
ชิบหายเออพายจริง
ใช่เรียบร้อย
พายจริง
อีกแล้วเหรอ
เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงไม่ใช่ตัวแสดง พายที่เห็นเนี่ยก็เป็นพายจริง
ไม่ใช่ตัวแสดง
ๆเออ
ดักแก่แล้วเนี่ย
วิแรงมาก
<laughs> รายการแบบว่า ตำนาน
เฮ้ยเดี๋ยวนี้ก็ยังมีอยู่ยังดูอยู่บ้างแหละ
ตีใครอ่ะ เรียบร้อยคนจีน คนจีนบอกกูโดนแล้ว
เอ๊ะ
บ้านเล็กเซ็ตสวด
โอ๊ย เดี๋ยว โอ๊ยเดี๋ยวคุณพี่
อะไรเบอร์
ไม่รอด ไอเขียดโดนสแต็กตรงนี้กันด้วยเหรอ เฮ้ยเนทพี่รอดปนน้ำได้เว้ยเมื่อกี้
รอดยังไงอ่ะ
เอาว่า
มุท่อ
เข้าเข้าเออเข้าท่อแล้วพอดี
เอาว่ะ
โอ้โหแวนด้าเลยเหรอ
ทำภารกิจอยู่ตอนนี้ทำภารกิจอยู่
อ๋อเฮดเชฟ
ตอนนี้กำลังทำภารกิจอยู่
เดี๋ยวทะลุยันอีกเหรอเกินไปเปล่า
อยู่ไหนพี่
ตัวเดียวกับติมนะ
พี่อยู่ไฮกาวพี่อยู่ไฮกาว แต่ฮิวไม่ได้มันไล่พี่สุดอ่ะ
ติมไม่ไปฉีดยาหรือไปหาอะไรทำมากกว่านี้เพื่อน นายใกล้ตายนะนายรู้ตัวไหมเนี่ย
อุ้ยเชี่ย โอ้ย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 
เพชรเทพ
เพชรเชฟ
อันนี้เจ็บจริง
หาข้าวสารเสกในมือทุกท่านให้พร้อมนะครับผม ข้าวสารเสกนะครับผมมา เปิดตลาดนะอย่าขาดตลาดแน่นอนข้าวสารเสกกูบอกเลย
ดีนะฮิวทัน
ข้าวสารเสกขาดตลาดแน่นอน
โอ้ ยมันไล่ไม่หยุดเลย
หนึ่งถุงมา อยู่ไหนอะ
อยู่อะไรวะตู้คอนเทนเนอร์
เฮ้ยเห็นเนสโอ้ยหนึ่งบอลน้ำ โอ้โห
มันพับแล้วมันพับแล้ว
หนึ่งลูกก็เอาเหรอ
โดดลงมาได้นะ
เล่นอยู่เล่นอยู่
เดี๋ยวจะรีบหายาให้
แท่นสามเอาเลย หลุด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 ปะวะ หลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้ว
เอา
อยู่กับพี่อยู่กับพี่
สู้ยากจัดๆเลยทุกคน <laughs> โดนโยกแบบบ้าคลั่ง ตึ๊บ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 
โอ้ยตาย
โอ้ จุกอยู่ไหน
โอ้ยวันนี้
ไกลมาก เอฟหน่อยพี่เอฟ
อ่ะ สู้คิดในวันที่ดื้อ
โอ้ยไอ้เหี้ยเปิดโล่ เอ้ยรอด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 อ้าว
อ้าว
เขาเปิดน้ำตรงไอ้นี่ไงเขามันมีบ่อน้ำตรงหน้าตู้อ่ะแล้วมันหนืดมากบอกก่อน
ลาก่อน
เอ้ยกูก็เหยียบนี่หว่า
งง
ห้าอะไรเนี่ยแล้วก็เหยียบเลยนะเฮ้ย เชื่อละติมทำอะไรอยู่พี่ดูติม
ทีมเซตพิธีฮากา
โอเค โอ้เขาเพิ่งมาพังแท่น
โอ้ย
เอฟหน่อยพี่เอฟ
โอ้ย
อ่ะเอฟหาย
ไปแล้ว
ไปหวันละหนึ่ง
มันเกินไปไหม มีแต่ประคำมาลงรถอะ
70 70เอมมี่หนูหายาเลยตอนเนี้ยไปกัน
เจอแต่ไม้พี่
ทีมกำลังคิด ตายแน่นอนเรียบร้อย
เรียบร้อยโรงเรียนจ
ไปหวันละหีนึ่ง
น เรียบร้อยโรงเรียนจีน
โอ้โหไม้อย่างเยอะ
เฮ้ยมาอะไรพี่อะไรพี่อะไรพี่ พังวิธีว่ะพังวิธีว่ะเอายังไง อันนอพังวิธีแต่ยังมีเยื่อใยหันกลับมาตี พังไปแล้วนะปล่อยนะซ้ายบนปล่อยเลยต้องสดข้างบนให้เสร็จละ อุ้ยเฮีย โป๊ะโป๊ะโป๊ะ
ไประวังระวัง
กลับเบาโดนต่อ
อ้าวนึกว่าจะไปชุบเพื่อน
อ้าว ก็พี่บอกให้หายาก็หายา
งง
ต่ำ
<laughs> ชุบเลยชุบเลยชุบเลย
เดี๋ยวชุบเองเดี๋ยวชุบเองอย่าวิ่งขึ้นมานะ
เอือ ฮีท อุ้ย
ติมเพื่อนรัก
สู้คิดในวันที่ดื้อ
เอือ
มันยังไงสิ จะรอดไม่เจอผีพายเนี่ย
วิภาวดีถูกยิง
มันลำบากมากเลยนะเว้ยการที่เจอผีพายมันบีบหัวใจมากเลยนะ เอ๊ะ โอ้ย เอาเลยเอาเลยพังเลยพังเลย ติมทำอะไรอ่ะบอกหน่อย
ชุบชุบชุบทีมชุบ
ติมกำลังชุบอยู่
ได้
เขาชุบอยู่แถวบ้านใหญ่นะ
เอาเหรอ
เออ เห็นปะวะเห็นด้วย
เกิดทันไหมน่ะ ไม่เห็น
ไม่เห็นเหรอ
เออไม่เห็นเขามองขวาติมอยู่ซ้ายงงนะ
<laughs>
เอานี้เสร็จต้องเอาแท่นนี้ให้เสร็จละ เดี๋ยวสวดเอง สงสัยจะไปพังแท่นซ้ายบน
กดเลยกดเลย
โอ้โห
วันด้า
เป็นได้แก เออกันตันเนาะ
กูด่าพี่
กันตันเหรอ
โอ้ย
ไม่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 
อุ้ยอุ้ย
ตันตู้ตันตู้ตันตู้
มันหลบบอลยังไงอ่ะ
พี่พี่ระวังพี่ระวัง
เออวิ่งขึ้นมาทำไมอ่ะ
ลองลบดู
เรียบร้อยพังอีกแล้ว โอ้มาไล่กูต่อเลยรออะไรอ่ะ
พี่เจอกันหน้าคฤหาสน์นะ
ไปหายาไปหายาเลยโอ้เหลือคนเดียวเหรอ
ยัง
ต้องสลับกันสวนแล้ว
ได้
สวดได้สวดเลยสวดแล้วสวดได้นะ
มันน่าจะเก็บสี่อ่ะ
กำลัง
เนี่ยต้องโยกแล้วแหละ เออ
ชิบหายมีมาแต่ไกลเลย อะไรไหมอะพี่
75
ไม่ต้องเดิน
โอ้ยใจ
80
ดีดไม่ได้ครับอ้าว
90
โหนืดอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวนะโดนตีมันต้อง
ไอ้ผีบ้า
เฮ้ย
ตาม
โดนตีมันต้องหายนืดเดี๋ยวเรียบร้อย
อือ
เอา
ไปปักเลยเอ้ยเดี๋ยวไม่เนียนไว้เนี่ยเดี๋ยวค่อยปักก็ได้เดินไหมนะเดินไหมมันน่าจะไปพิธีมันน่าจะไปพิธี ยิงโดดไปชุบเลยก็ได้ไปพิธีเชื่อดิไม่คือปกติถ้าติดหนืดอะโดนตีมันต้องหายดิวะ
เบิ่ม ออฟนี้ตัวเก่งเลย เฮ้ยแม่งเอาจังวะ เฮ้ยยิงยังไงถึงจะยิงเขาโดนวะเนี่ย เออเขาก็เล่นดีนะเว้ย โอ้โหไม่โดนเลย ตาย
คงไม่มีอะไรลอยมาแต่ไกลหรอกมั้ง
มีแต่เสียงอะตอนนี้เสียงมาแล้วไงปะแยกใครก็ได้มาเดาใครดูดิไปปักเหรอ
ไปปัก รีบไปปักด่วน
มันพัง 10% อะ เล่นไปก่อนเล่นไปก่อนเล่นไปก่อนกำลังไป
ด่วนเลย
มีของทองตรงนั้นด้วยอ่ะ
ได้ไหมลูก
อย่า
เออ
กำลังไป เท่าไหร่เนี่ย
เออเออเบลโล
โอ้เหลือ91 91
ไปทันทันทันโยทันโย
โอ้โหหนึ่ง
skill check perfect
พี่ตายแล้ว
สวยสวยสวย
เออ
แหม
เออ
คำประคำสามน่าจะใช่
กูยังไม่หายคาใจกับไอตอนติดเหนือนะ
เดี๋ยวรอให้เขาว่างหมดก่อน
เออ
เฮ้ยเรามีกันตันเหรอ
ไม่รู้พี่
เดี๋ยวมันกดชิดทำไมวะ
พี่อยู่นะพี่อยู่นะพี่อยู่นะ
พี่ หยิบประคำแล้วต่อยมันด่วน
กลับมาดิกลับมาดิหนูกลับมาดิลูก
เออ
หนูกลับมาหนูกลับมาหนูกลับมา
ต้องวนอ้อมอ่ะ
เดี๋ยวพี่อย่าวนไป อุ้ยจิบหายแหละ
โดนแล้ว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  โอ้ยโอ้ยโอ้ยเพชรเจ็บ
เอือ
โอ้ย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 
เฮ้ยโดนทะลุโดนทะลุ
เอ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวทะลุ จะบอกว่าจะตายแล้ว
อย่าดีดนิ้วอย่าโอ้ย มันบีบหัวใจเหลือเกิน คือตายต่อหน้าเลยอ่ะมันไม่บีบหัวใจเหรอ เฮีย
ประคำลงรถยังมีอยู่นะพี่
ประคำเยอะนะลงรถอะ
ถ้าหนึ่งเม็ดเอากูสู้ถ้าหนึ่งเม็ดเอากูสู้ ถ้าหนึ่งเม็ดเอากู
เออ
ว่าโซโล่
สู้
เออตำนานบทใหม่ตำนานบทใหม่ยังไง
ทานอสเหรอ
เออเออเออ
เมียทานอสเหรอโอ้ยโอ้ย เนิร์ดค่ะพี่เนิร์ดค่ะพี่
เออยังไง ยังไงเออ จัดแล้วไหมจัด
ว่า
เอ้ยตาย
เรียบร้อย
ตำนานบทใหม่
เกิดได้ทุกวัน
โคตร
มันไอ้นี่แม่งเอาจังวะออฟใครวะเนี่ย เก่งสุดเลย อย่างที่ เกือบตายแล้วเนี่ยผมก็ อุ้ยทำไมหมัดมันเยอะงั้นนะ ต่อยคนเดียวเลยเหรอพี่ โอ้เชี่ยหมัดมันออกเยอะจังวะตายแล้วเนี่ย เฮ้ยทำไมมันมีหมัดแบบตลอดเวลาเลยวะ เฮ้ย หมัดมันคนเดียวเลยนะน่ะที่ทำ damage ผมได้อ่ะคือเขาตีผมคนเดียวเลยเว้ยตายด้วย ตายบ้างยังตายตายอยู่เล่นคนคุกตายรอบนึงแล้วก็เนี้ยตายเหมือนกัน เก่งเก่งออฟเก่งจริงเล่นคนเดียวเลยครับเดี๋ยว
อันนี้เฉย
เราต่อสู้กับเมียธานอสได้สำเร็จว่ะ รอดเฉย แต่จอดที่บอลน้ำระเบิดแตกใส่หน้าต่อหน้าต่อตานี่คือแบบตายต่อหน้าเลยโคตรบีบหัวใจอ่ะ